เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะของพลจักรพรรดิหัสวรรค์ทุกท่านพบกันสองทุ่ม โดยประมาณวันนี้ก็เสาร์ต้นเดือนเมื่อกี้ก็ได้ฟังหลวงพี่เจ้าวาดนะ ท่านก็ชวนพวกเราแล้วพรุ่งนี้ดังนั้นอย่าขาดกันเนาะใครที่อยู่ไม่ไกลจากวัดพระธรรมกายมากนักอยู่ในเขตของประเทศไทยนี่ก็มาทันอยู่นะพรุ่งนี้มีบุญใหญ่หลายบุญตอนเช้ามีใส่บาตร มีบูชาข้าวพระแล้วก็ตอนบ่ายก็มีพิธีอัญเชิญแผ่นที่จารึกชื่อนี่แหละประดิษฐานไว้ที่ ฐานขององค์พระบรมพุทธเจ้านะเสร็จแล้วตอนเย็น ก็จะมีการนำพระบรมพุทธเจ้าซึ่งเราก็ได้ช่วยกันหล่อมาแล้วเนี่ย เวียนรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ดังนั้นก็ทุกๆคนที่มาก็จะได้ร่วมบุญใหญ่กันทุกๆบุญเลยดังนั้นขอชวน กับ เสริมกับที่ท่านเจ้าวาดเมื่อกี้นะดังนั้นก็ชวนเนาะมาร่วมงานบุญกันเพราะโอกาสแบบเนี้ยที่จะได้เจอบุญใหญ่แบบเนี้ยนานๆครั้งหนึ่งท่านจะอยู่ในประเทศไทยหรือ อยู่ประเทศใกล้ๆเนี่ยนะก็ยังบินมาทันอยู่นะขอเชิญชวนก่อนแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่นี้โดยเฉพาะในเรื่องของการ จารึกชื่อที่เอาไว้ใต้ ชานของพระบรมพุทธเจ้าเนี่ยต้องถือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าทำกันแบบนี้แล้วก็เอาไปประดิษฐานที่เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์นะนะ เราเองจะได้มีโอกาสทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็เพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าทุกๆคนที่มีรายชื่ออยู่ตรงนั้นน่ะ คือคนที่รักบุญรักในการสร้างบารมีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความดีที่โลกนี้จำเป็นจะต้องทราบกัน วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นถือว่าเป็นวันก่อนบุญใหญ่ก็รักษาใจให้ดีแล้วกันจะไปถึงบุญใหญ่นอกจากจะเป็นวันเสาร์ต้นเดือนก่อนบุญใหญ่วันอาทิตย์ต้นเดือนแล้ว วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันสำคัญเนี่ยไม่ทราบว่า มีใครพอจะรู้บ้างเนาะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอะไรกันยังไงบางคนก็บอก วันโกหกครับ <laughs> วันโกหกไม่ใช่วันสำคัญนะนะต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของ ประเทศไทยคือวันนี้เป็นวันเลิกทาสวันนี้ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้ประกาศเลิกทาสนะวันนี้เมื่อย้อนกลับไปปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนี่ยกี่ปีก็ลองไปนับย้อนเอาแล้วกันนะนะเป็นวันที่พระองค์ท่านประกาศเลิกทาสวันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็ วันก่อนอาทิตย์ที่แล้วก็ บอกให้พวกเราทราบไปแล้วว่า ดัชนีชี้วัดความสุขเนี่ยความรู้สึกว่าคนมีความเท่าเทียมกันยอมรับนับถือซึ่งกันและกันตรงนี้ทำให้คนมีความสุข ดังนั้นการที่พระบาทสมเด็จพระจุลพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านทรงประกาศเลิกทาสเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะว่าทาสต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะมีความสุขกันมากแค่ไหนแต่ก็ยังมีบางส่วน ซึ่งก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้อ่านมาว่า บางส่วนไม่อยากที่จะหลุดออกจากวงจรนั้นไปเพราะว่าไม่คุ้น ไม่คุ้นกับการที่เป็นอิสระเป็นไทยแก่ตัวแล้วอยากจะทำอะไรก็ได้แบบนี้ไม่คุ้น คุ้นกับการถูกชี้นำคุ้นกับการที่ว่าถูกคนคอยดูแลอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปเพราะมนุษย์เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า ใช้ชีวิตอยู่กับ บุพกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ย้อนกลับไปนับภพนับชาติไม่ถ้วนความคุ้นเคยก็คือสิ่งที่เราคุ้นกันมาแบบนี้ก็ไม่ว่ากันแต่มาถึงยุคนี้สมัยนี้แล้ว เราเองเป็นไทยเราโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่แสดงความเห็นของตัวเราโดยเฉพาะเลือกที่จะปฏิบัติโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยแหละเลือกปฏิบัติเฉพาะสิ่งที่ดีงามกันเท่านั้น เหมือนกับที่ว่าจารึกชื่อเอาไว้ที่ใต้ แผ่นชานของพระบรมพุทธเจ้านั่นแหละสิ่งที่พวกเราทำนั้นก็ต้องบอกว่าเก็บไว้เนี่ยตราบใดก่อแก้วเจดีย์สวรรค์ก็ยังอยู่ซึ่ง สิ่งก่อสร้างในวัดพระธรรมกายเนี่ยตั้งใจทำกันให้อยู่กันไปเป็นพันปีเลยนะตราบใดที่สิ่งก่อสร้างต่างๆเหล่านี้อยู่ก็มีชื่อของเราติดตามไปอีกหน่อยเข้ามาขุดพบเจอสมมติว่าอีกสักหมื่นปีข้างหน้าแบบเนี้ยนะเกิดแถวนี้เกิดมีดินถมทับอะไรกันไปแบบหมื่นปีแสนปีหรือกี่ปีก็ตามแต่แล้วเข้ามาเจอชื่อของพวกเราอยู่ใต้ฐานของ พระบรมพุทธเจ้าเนี่ยเขาเอ๊ะ เกิดความสงสัยทำไมถึงจะต้องมาทำอะไรกันต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไปเจออย่างเช่นว่าเสาเข็มที่ตอกไว้โดยต้องถือว่า เป็นความชาญฉลาดของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนี่ยป้ายวัดนี่ตอกอย่างลึกเลยนะลึกไปเลยไม่ว่าจะป้ายข้างบนจะพังไปหรือรั้วอะไรที่อยู่ข้างบนจะพังไปแต่ ตัวเสาเข็มตัวที่เป็นฐานรากจะเป็นตัวบอกว่าตรงนี้เคยเป็นศาสนสถานมาก่อน ให้คนในอนาคตจะเป็นอีกกี่หมื่นกี่แสนปีก็ว่ากันไปนะ ได้มารู้ว่ามีกลุ่มบุคคล ซึ่งมารวมตัวกันทำความดีนะที่นี้มีบันทึกมีอะไรไว้เยอะเลยแล้วก็คนสามารถที่จะ ต้องบอกว่ามาศึกษาเรามีเก็บอะไรไว้หลากหลายรูปแบบเนี่ยนะเพื่อที่จะได้เป็นหลักฐาน ยืนยัน ว่าพระพุทธศาสนาดีจริงมีการสร้างรูปเคารพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเยอะเลยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ ตรงเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์นี่ก็มีอยู่ยี่สิบสี่ใช่ไหมเอ่ย ตรงที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ก็มีอีกล้านหนึ่งอะรับรองเลยนะเขาก็จะขุดเขาจะค้นอีกหน่อยเทคโนโลยีคงดีเขาคงจะส่องอะไรดูแล้วก็เห็นไปหมดเลยแล้วก็ได้รับรู้ชื่อของพวกเราและยิ่งใครที่ได้แบบ สร้างองค์พระประจำตัวประดิษฐานไว้ที่พระมหาธรรมกายเจดีย์มีชื่อจารึกตรงฐานพระเลยนี่ก็ชัดเจนกันไปแต่ตอนนี้ พระบรมพุทธเจ้าของเราก็ยังมีชื่อของพวกเราอยู่นะดังนั้นก็ เอาไว้เพื่อที่ประกาศ ให้โลกเนี่ยได้รับรู้ว่าความดีที่พวกเราได้ตั้งใจทำไว้นั้นมีอยู่แล้วแล้วก็ บางคนก็บอกพระพุทธศาสนาเขาไม่ได้สอนแบบนี้เจอบ่อยนะที่พูดแบบนี้แล้วก็พยายามจะย้ำให้พวกเราได้ทราบ หลักการตรงนี้กันบ่อยๆเอาไว้เช่นกัน ว่าทำไมถึงจะต้องไปสร้างอะไรใหญ่โตทำไมถึงจะต้อง สารพัดสารเพที่จะว่ากันมา ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำไว้ตรงนี้นอกจากจะเป็นทางมาแห่งบุญของพวกเราแล้วว่า สามารถจะใช้พื้นที่ตรงนี้ สร้างบุญใหญ่ได้อย่างสะดวกสบายได้อย่างเต็มที่แล้วศาสนสถาน แต่ละชิ้นแต่ละที่แต่ละแห่งในรั้วของวัดพระธรรมกายเนี่ยทำให้เราเองปลื้มไหมเอ่ยเวลาเรานึกนึกถึงสิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ยใครปลื้มนี่พิมพ์ตัวเลขอารมณ์ดีมาหน่อยเนาะห้าห้าห้าให้ได้รู้หน่อยว่า เราปลื้ม ในสิ่งที่เราได้ทำมาตรงนี้เห็นแล้วเราก็ปลื้มปลื้มเสร็จนึกถึงความดีใช่ไหมเอ่ยที่เราเคยทำไว้แล้วยิ่งเห็นก็ยิ่งปลื้มปลื้มเสร็จอะไรเกิด บุญเกิดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพวกเรานั้นแล้วก็ทำให้เราเอง มีความแจ่มใสเบิกบานปีติกันนับเท่าทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆตรงนะตรงนี้คือสิ่งที่ต้องบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เองเนี่ย ทรงอยากจะให้พวกเราเองได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญหลักการต่างๆที่คุณครูแม่ใหญ่ท่านสอนไว้คือเรื่อง ที่ เราเองเนี่ยนะทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยตามตำรับตำราที่มีมาแต่เก่าก่อนที่เขาเรียกว่าเป็นพระไตรปิฎกเนี่ยนะแล้วก็พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยซึ่งชื่อก็บอกแล้วเนาะเพื่อที่จะบูชาธรรม หลวงพ่อธรรมชโยผู้ซึ่ง เราเคารพรักท่านเนี่ยก็จะถือว่าเป็น พระไตรปิฎกฉบับวิชาการที่นักวิชาการเขาบอกนะทางพระพุทธศาสนาในระดับโลกเลยว่าเป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะมีการเช็คภาษาบาลีในหลากหลายท้องที่เพื่อหาความถูกต้องที่ถูกต้องที่สุดเลยเรากำลังทำกันอยู่เพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อผู้ซึ่งเป็นที่รักของเรา นี่ก็เช่นเดียวกันทำไปเพื่อจารึกไว้ให้โลกได้จำว่าพวกเราเนี่ยแหละเป็นคนรักษาคำสอนของพระพุทธศาสนา รักษาทั้งเรื่องราวที่เราเองเนี่ยได้เรียนรู้ รักษาทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงอยากจะให้เราทำ คือทั้งคิดทั้งพูดแล้วก็ทำความดีทั้งกายวาจาใจเป็นปกติเนี่ยนะ รวมถึงบุญกิริยาทางมาแห่งบุญต่างๆ นี่คือสิ่งที่พวกเราได้ตั้งใจทำกันมาอย่างดีแล้ว ทั้งหมดนั้นก็เพื่อจารึกเอาไว้ให้โลกนี่แหละ ได้รู้เราจะได้จำพวกเราได้ว่า กลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นคนที่รักในความดี รักในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่ว่าจะแซะจะอะไรว่ากันไปด้วยความไม่รู้ก็ปล่อยๆเข้าไปนะ เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้ แล้วถามว่าเกิดประโยชน์อะไรกับการมาสร้างสิ่งอะไรใหญ่โต อาจจะมีเคยได้ยินแบบนี้ เคยไหมเอ่ย ที่เขาแซวไหมมาสร้างทำไมใหญ่โตไม่เห็นมีความจำเป็นเลย วันนี้ ถ้าเรา มองย้อนกลับไปในสิ่งที่เราเห็นอยู่ในโลกนะ การที่มานั่งพูดอยู่ตรงนี้ให้เราได้เห็นโลกชัดมากขึ้น แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามีความจำเป็นมีความสำคัญยังไง เราเห็นกำแพงเมืองจีน เห็นไหมเอ่ย กำแพงเมืองจีน เราเห็นพีระมิดที่ประเทศอียิปต์ เราเห็นกรุงโรม ที่เป็นแม้จะเป็นของเก่าๆประเทศกรีก ประเทศกรีซหรือแต่ก็ตามแต่เนี่ย อารยธรรมโบราณที่มีอยู่เนี่ย เราได้เห็นเลยว่าการมาสร้างรูปเหมือน การมาสร้างรูปบูชา แล้วคนที่เขาสนใจ เขาก็ศึกษากันนะ ว่าทำไมถึงจะต้องมากราบไหว้รูปเหมือนตรงนี้ และในสมัยนั้นเนี่ยเป็นอะไรกันยังไง ทำไมถึงทำสิ่งนี้ขึ้นมา นี่คือการฝาก ความที่ต้องบอกว่าเป็นความเสียสละของพวกเรา เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้โลกเนี่ย แม้โลกในอนาคต ซึ่งทั้งหมดที่ทำอยู่นี้ทิ้งศาสนสถานตรงนี้เอาไว้ แม้ว่ายังไงก็ผุพังนะ ไม่เถียง เขาบอกสร้างไปเดี๋ยวก็พัง ไม่เถียง พังแน่นอน แต่กว่าจะพังเนี่ยใช้เวลาอีกยืดเยื้อยาวนานเนี่ย ให้โลกที่ยังมีอารยธรรมสืบตามมาเนี่ย เขาได้มาศึกษา เขาได้มาเรียนรู้และเราเองจะถือได้ว่าเป็นต้นบุญของบุคคล เหล่านั้น ดังนั้นการสร้างศาสนสถานสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่ในรั้ววัดพระธรรมกายเนี่ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ในชาตินี้เราก็ปลื้มมากพอแล้ว และพอมีคนมาศึกษามาเห็นความ เคารพบูชาที่เรามีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แล้วสมมติ ไปศึกษาแผ่นที่เราจารึกพระไตรปิฎกเอาไว้ด้วยเนี่ยนะ เขาจะยิ่งทึ่งใหญ่และเขาจะได้มาศึกษาแนวทางในการฝึกสมาธิ แนวทางในการฝึกฝนอบรมตนเองตามอย่างที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงทำเอาไว้และเขาจะทึ่ง กับตัวของพวกเราทั้งหมดที่ทำอยู่ ล้วนเป็นไปเพราะความรับผิดชอบต่อพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นสิ่งที่เราทำอยู่นั้นนะเพื่อความรับผิดชอบต่อพระพุทธศาสนาในฐานะของความเป็นพุทธศาสนิกชน บุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งนั่นเองแต่พึ่งแบบเรานี่พึ่งยังไงพึ่งด้วยการศึกษาเรียนรู้ธรรมะไม่ว่าจะจากที่จากที่หลวงพี่นั่งพูดอยู่นี้จากการปฏิบัติที่ฟังหลวงพี่พูดแล้วฟังพระอาจารย์รูปต่างๆแล้วและยิ่งโดยเฉพาะ คำสอนของหลวงพ่อซึ่งเป็นที่รักและเคารพของพวกเราเนี่ยนะคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมาร คำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงรวมถึงคำสอนของบรมครูพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือสิ่งที่พวกเราทำกันเป็นปกติ ฝึกกันเป็นปกติ แล้วก็ทำบุญเนื่องด้วยท่านเป็นปกติตรงนี้เป็นตัวฟ้องถึงความรับผิดชอบ ของพวกเรายิ่งทำยิ่งได้ ทำถวายท่านแต่ได้ที่ใครเอ่ย ได้ที่เราทุกๆคนนี่แหละผู้ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาทำกันไปแล้วทำไมถึงมาสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้เราเองฝึกใจมาดี เราเองมีครูบาอาจารย์สอนให้มีกำลังใจอย่างสูงส่ง มีกำลังใจไม่สิ้นสุดแล้วก็สู้กับสิ่งที่สู้ได้ยากที่สุดเป็นประจำเลยคือกิเลส แล้วพอเราสู้ได้กับสิ่งที่สู้ได้ยากที่สุดเนี่ยอย่างอื่นนี่เล็กๆน้อยๆนะเราว่าอยากจะสร้างมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ย พระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์ที่มี พระพุทธเจ้าอยู่ล้านพระองค์ในที่เดียวกันเราก็ทำสำเร็จไหมเอ่ย เราก็ทำสำเร็จจะทำอะไรเราก็ทำอย่างสำเร็จขึ้นมาเลยนั่นเพราะใจของพวกเรามันใหญ่ มันใหญ่มากกว่าตัวเงินมันใหญ่ยิ่งกว่าโลกใบนี้อีกถามว่าทำไมใจมันถึงใหญ่ได้ขนาดนั้นก็เพราะเรา ปรารถนาจะไปที่สุดแห่งธรรม ปรารถนาจะขนสรรพสัตว์ไปหมดเลยนะช่วยพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน เราก็เป็นหมู่คณะเดียวกับท่านก็ทำมาแบบนี้แหละบางคนบอกเอ๊ะ พูดแบบนี้นี่เอ๊ะแปลกหรือเปล่ามีในพระไตรปิฎกหรือไม่มีนะเพียงแต่คนไม่ได้ค่อยได้มองกันแค่นั้นนะมีเห็นอยู่ตรงหน้าชัดๆเลยคืออะไร คือหมู่คณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีหมู่ใหญ่ไหมเอ่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยหมู่ใหญ่เลยนะ เพียบเลย เราเองก็เป็นอีกหมู่หนึ่งเพราะว่าชุดนั้นหมู่คณะนั้นเขาเข้านิพพานไปหมดแล้ว เรายังหมุนๆอยู่แถวนี้อยู่นะยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยหาทางออกยังไม่เจอแต่เรารู้ละ จะออกยังไงและไม่ยอมออกคนเดียวด้วยกลัวเหงานะเราชวนกันไปเป็นหมู่ใหญ่เลยสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ทุกข์ทนทรมานอยู่ที่เห็นอยู่เนี่ย เดินเวียนงงยิ่งกว่าเราอีกเนี่ยนะเราจะช่วยให้เขาหลุดพ้นไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พูดจากันได้อย่างเช่นเป็น คนเนี่ยนะเทวดาทั้งหลายภูมิเทวาต่างๆรวมถึงเนี่ยเป็นสัตว์ทั้งหลายที่เราเห็นอยู่ในโลกเนี่ยปริมาณสัตว์กับปริมาณคนอันไหนเยอะมากกว่ากันเอ่ย นั่นเห็นไหมโอกาสที่พวกเรามีเนี่ยเราจะขนไปหมดนั่นเลยนะไปถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ยดังนั้นภารกิจนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักแต่ก็ ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะเราซ้อมๆชนะชนะชนะกันมาเรื่อยๆเนี่ยนะที่บอกชิตังเมชิตังเมเนี่ยที่เขามาแซวๆกันนะชิตังเมโป้งรวยอะไรอย่างเงี้ยนะที่หลวงพ่อท่านชนคนมาแซวก็ปล่อยเขาแซะเขาแซวไปแต่จริงๆเราฟังเสร็จปลื้มไหมเอ่ยโป้งรวยเพราะนึกถึงอะไรการเคาะเคาะอะไรตอกเสาเข็มโป้งเสร็จรวยใครรวยเรานี่แหละรวยบุญรวยบารมีใครไม่อยากรวยก็แล้วแต่เขาโป้งจนก็แล้วแต่เขาไปนะแต่เราเองนี่โป้งรวยเรารวยขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมใจมีแต่เชิงบวกใจมีแต่เชิงพัฒนาเป็นพุทธศาสนิกชนต้องแบบนี้หลุดพ้นจากห่วงห่วงแห่งความทุกข์แม้จะอยู่ในวัฏสงสารที่เปี่ยมไปด้วยทุกข์เนี่ยแต่ก็ยังยิ้มได้สุขได้เพราะเราเดินสวนทางเขา มนุษย์ก็เครียดมนุษย์ก็สู้มนุษย์ก็ปากกัดตีนถีบอะไรกันไปเราเองสู้ไหมสู้แต่สู้โดยมีเป้าหมาย เป้าหมายดีๆด้วยแล้วก็ชีวิตก็เลยมีความสุขไปทุกๆวัน หาได้ยากบุคคลอย่างที่พวกเราเป็นกันอยู่นั้นดังนั้นรึกนึกถึงความโชคดีของพวกเรากันเอาไว้นะว่าสิ่งที่เราทำนั้นเราทำตามสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเอาไว้ที่ว่า ธรรมทั้งหลายเนี่ย มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจทุกอย่างที่เราสำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรสำเร็จด้วยใจหมด ถ้าคนมีใจดีก็จะพูดดีหรือทำดีตามไปด้วยเพราะความดีนั้นสุขย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาติดตามตัวเขาไป ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เป็นสัจธรรมเป็นพุทธดำรัสเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะให้เรารู้ไว้ว่า ธรรมทั้งหลายเนี่ยคุณงามความดีความจริงทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ทั้งนั้นแหละแล้วก็สำเร็จได้ด้วยใจถ้าใจว่าได้มันก็ได้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเราทำได้มาแล้ว และอย่างพวกเรานี้ก็เป็นคนมีใจดีตรงตามนี้เลยเป๊ะเราก็คิดดีพูดดีทำดีดังนั้นสุขก็ต้องย่อมติดตามตัวของพวกเราไปมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายเห็นไหมเอ่ย นี่คือความโชคดีของพวกเรา ที่มีครูบาอาจารย์แบบนี้ที่สั่งสอนจนเรารู้จนเราเห็นจนสามารถที่จะ อยู่ในเส้นทางเนี้ย ไปได้อย่างมีความสุขเดินไปอย่างมั่นคงเดินไปอย่างมั่นใจแล้วก็ทุกๆอย่างที่ทำอยู่เนี่ยจารึกไว้ทั้งนั้นแหละให้โลกจำออกข่าวบ่อยมากนะว่าพระธรรมกายทำสิ่งนั้นก็คนบอกออกข่าวทำสิ่งนี้คนก็ออกข่าวแล้วคนที่มีปัญญาเขาเห็นอยู่ ว่า ไม่ได้ง่ายเลยในการสิ่งทำสิ่งต่างๆที่เราทำกันอยู่นั้นทำไว้ทำไมเอ่ย เราอยากจะเห็น คือสิ่งที่ต้องบอกไว้ว่า คนโบราณเขาพูดไว้นะ ตอนที่จะหลับตาลาโลกเนี่ยเขาบอกหลับตาลาโลกแล้วไปที่ไหนไปที่ชอบที่ชอบ ดังนั้นที่เราชอบทำอยู่ในตอนนี้ชอบทำดีหรือทำไม่ดีเอ่ยถ้าชอบทำดีพิมพ์เก้ามารัวๆให้หลวงพี่รู้หน่อยนะเราทำต่างสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราเดินอยู่ในเส้นทางแห่งความดี เราทำความดีซ้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำย้ำแล้วก็เพื่อที่วันสุดท้ายของชีวิตหลับตาลาโลกไปแล้ว ภาพประวัติศาสตร์แห่งชีวิตต้องใช้คำว่าอันงดงามด้วยนะ ภาพประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามอย่างเช่นพรุ่งนี้จะมีงานใหญ่ขึ้นมาเนี่ยขอให้เก็บบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชีวิตของเราด้วยถ้ากายมาไม่ได้ไม่เป็นไร อยู่ร่วมพิธีทางซูมทาง จี บี เอ็น ทางช่องทางที่เราเองคุ้นเคยกันอยู่แล้วอยู่ในช่องทางตรงนี้ยังไงส่งใจมาก็เสมือนกับตัวเราอยู่ที่นี่แหละเพราะ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะใจเป็นหัวหน้า ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจเราเราทำให้ภาพในใจของเราเนี่ยมันชัดมันใสมันสว่างแล้วก็มีภาพอันงดงามเท่านั้นเลยภาพไม่งามไม่มี นี่คือสิ่งที่พวกเราเองตั้งใจกระทำกันดีอยู่แล้ว แล้วทำไปทำไม จารึกเอาไว้ให้ตัวเรานี่แหละจำว่านั่นคือสิ่งดีๆที่เราทำกันเป็นปกติยิ่งบุญที่ทำมาได้โดยยากเนี่ยนะ มันได้เยอะมากเลยโดยเฉพาะเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำที่เรียกว่าบารมียิ่งได้บุญพิเศษด้วยนะบุญพิเศษที่ยังไงที่ฆ่ากิเลสได้นั่นคือพวกเราเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าเรื่องนี้หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้สอนให้พวกเราได้รับทราบไว้ว่ายังไงในเรื่องเกี่ยวกับ ภาพประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามของพวกเรานี่แหละและเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่า ทำไมเราเลยโชคดีมีบุญมากที่ได้เจอครูบาอาจารย์แบบนี้เดี๋ยวลองมาฟังกันดูแล้วกันนะนะ หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้สอนเอาไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่า ก่อนละโลกพวกเรานี่แหละ จะมีภาพประวัติศาสตร์ชีวิตของเรา ก่อนจะละโลกเนี่ยนะ เป็นบทสรุปงบดุลชีวิตเกิดขึ้นให้ดูเป็นกรรมนิมิตคือนิมิตที่เกิดจากการกระทำของเรา เราทำดีมันก็จะซ้ำซ้ำซ้ำวนแล้วก็ปรากฏขึ้นมาซึ่งจะไปโยงกับคตินิมิตเป็นยังไงคติคือที่ไป สมมติภาพมันงดงามมา ทำดีย่อมได้ดีแล้วก็ไปที่อะไรเอ่ยที่บอกเมื่อกี้ ไปที่ชอบที่ชอบ เราชอบสิ่งที่ดีก็ไปที่ดีๆนั่นคือคตินิมิตนั่นเองการที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกไปที่ชอบที่ชอบคือไปตามคตินิมิตที่เกิดขึ้นนั่นแหละพอเราภาพดีๆขึ้นมา คติที่ดีๆก็จะเห็นเลยสวรรค์เห็นอะไรงดงามเลยนะเราก็จะได้ไปในเส้นทางต่างๆเหล่านั้นแล้วยิ่งเนี่ย ถ้าหากเราฝึกใจหยุดนิ่งจนคุ้นด้วยเนี่ยนะเข้าถึงแสงสว่างดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระ พอถึงตรงนั้น ถึงตอนนั้นเราก็จะมีแต่ภาพ ดีๆให้ดูอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการอัญเชิญพระอะไรนะ พระบรมพุทธเจ้าเนี่ยแหละดีไหมเอ่ยภาพของพระบรมพุทธเจ้า งามไหม งามเนาะพระบรมพุทธเจ้านั่นแหละเป็นภาพดีๆไหมเป็นภาพดีๆเนี่ยเห็นยิ่งชัดยิ่งดูบ่อยๆเนี่ยติดตาติดใจเลยนะก็จะเป็นภาพดีๆที่ให้พวกเราได้ดู พอมีภาพดีๆให้ดูแล้วยังไงต่อหลวงพ่อท่านก็เมตตาสอนอีกว่า ทำให้จิตใจของเราเนี่ยผ่องใส กรรมนิมิตเนี่ยใสสว่างคือเห็นชัดมากแล้วก็เป็นเรื่องดีๆก็จะใสสว่าง ทำให้คิดติคตินิมิตเนี่ยสว่างไสวชัดเจนเห็นไหมเอ่ยกรรมนิมิตใสสว่างทำให้คตินิมิตสว่างไสวชัดเจนเห็นชัดเลยว่าเราจะไปที่ไหน เราจะไปไหนเอ่ยดุสิตอะไรนะบุรีวงบุญพิเศษเขตของพระบรมโพธิสัตว์นั่นคือที่ที่เราจะไป ใจเราจะเบิกบานจนไม่มีความรู้สึกว่ากลัวตาย หรือไม่กลัวตาย มันจะมีอีกอารมณ์หนึ่งคือความสุข ปีติ ปลื้มใจแล้วก็มั่นคงคือหยุดอยู่ตรงนั้นเลยภาพดีๆก็จะค้างอยู่ในใจของพวกเราอยู่ตรงนั้นนะนะแล้วยังไงอีก อาการภายนอกของร่างกายจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของร่างกายแต่ภายในใจจะเยือกเย็น สงบนิ่งตั้งมั่นและมีความสุข ถ้าฝึกใจบ่อยๆแม้อาการภายนอก ก็ไม่มี และที่สำคัญจะมีสุคติ เป็นที่ไปนี่คือสิ่งที่ต้องบอกไว้ว่าคุณครูไม่ใหญ่ได้เมตตาสั่งสอนไว้ให้เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละให้กรรมนิมิตที่เรากระทำอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะมีแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อให้คตินิมิตที่จะไปของเรานั้นนะชัดเจนใสสว่างขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะติดมีภาพแบบนั้นอยู่ในใจค้างอยู่จะไปที่ดีๆรวมถึง มีภาพอย่างองค์พระที่บอกไปเมื่อกี้นะงามใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่างามขนาดไหน งามไหมขนาดเนี้ย งามนะนี่ใกล้ๆเลยเนี่ยเห็นภาพที่เป็นกราฟิกก็ว่างามแล้วนะนี่องค์จริงงามมากนะงามไหมใครบอกว่างามพิมพ์หนึ่งไม่รู้หน่อยหนึ่งเลยเนี่ยแหละองค์ยืนหนึ่งเลยเพราะบรมพุทธเจ้าเป็นองค์แรกเลยที่เข้านิพพานไปงามมากเห็นไหมเอ่ยดูให้ติดใจของพวกเราเอาไว้ เดี๋ยวนี้มีภาพที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้นะอยู่ที่สภาธรรมกายสากลรอผู้มีบุญทั้งหลายมาวางพวงมาลัยบูชาพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะสามารถจะไปวางพวงมาลัยบูชาท่านได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงน่าจะ แปดเก้าโมงแถวๆนี้แหละหลวงพี่จำเวลาไม่ได้นะใครมาเช้าก็ ไปวางพวงมาลัยบูชาท่านเอาสวยไหมเอ่ยนี่ตอนนี้อยู่ในที่จริงละแสงสว่าง ที่ สภาธรรมกายสากลเนี่ยจุดที่ตั้งตอนนี้สว่างท่านองค์พระสว่างเลยทองสุกมากนะงามมาก นี่เป็นไงเอ่ย ตั้งอยู่บน รถบุปผาเนี่ยตามที่ หลวงพี่เจ้าวาดท่านได้เมตตาบอกไปเมื่อกี้นะสวยงามมากนั่นคือสิ่งที่ต้องบอกว่าความงดงามตรงนี้ก็ต้อง ชมท่านนะเจ้าวาดท่านต้องถือว่ามือหนึ่งเช่นเดียวกันที่ทำองค์พระนี้ได้งดงามขนาดนี้ดังนั้นพรุ่งนี้อย่าพลาด มาชื่นชมบารมีของ ตรงนี้แหละ ให้พวกเราได้มาร่วมเอาบุญกัน งดงามทุกองค์เลยนะเนี่ยเห็นไหมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสวยงามในแบบใกล้ๆเห็นกันชัดๆงามขนาดนี้อย่าพลาดนะ มาบูชาธรรมท่านใกล้ๆมากราบท่านใกล้ๆเลยสวยงามใครที่ยิ่งได้มาร่วมรอมาได้ร่วมบุญกันด้วยเนี่ยมีแผ่นจารึกด้วยหลวงพี่แผ่นโลหะเนี่ยพรุ่งนี้อย่าลืมมาเอาบุญกันตั้งแต่เช้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นไปเพื่อให้เราได้เห็นกรรมนิมิตของเราอย่างชัดเจนเพื่อให้คตินิมิตที่ไปของเราปรากฏปรากฏขึ้น อย่างชัดเจน เห็นชัดใสสว่างนอนยิ้มอยู่เลยแบบเนี้ยนะนั่นคือลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายเนี่ยเจอในแต่ละเคสเนี่ย ไปกันนิ่มๆสงบสงบมีความสุขกันทั้งนั้นนะนะดังนั้นก็ นั่นคือภาพสุดท้ายของเราแต่บางคนบอกโอ้อยากจะมีความสุขจังเลยพรุ่งนี้ไปก่อนได้แล้วพี่อย่านะอย่าเพิ่งรีบไปอยู่กันยาวๆไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วกันอยู่กันหายใจยาวๆไปยังไม่ต้องรีบกลับนี่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าช่วงเวลาแบบนั้นให้ได้ปลื้มไปแบบแค่นี้ก็ปลื้มพอแล้วนะพรุ่งนี้ไปเลยยังไม่รีบไปนะอยู่กันยาวๆจะได้มีกรรมนิมิตที่เยอะๆเลย ทำกันไปเรื่อยๆยิ่งอยู่นานยิ่งอยู่ยาวชีวิตของพวกเราคนที่มีคุณค่าเนี่ยนะเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณค่าแห่งสังสารวัฏเลยเราใช้ชีวิตกันไปยาวๆ เป็นตัวอย่างของคนจริงเป็นตัวอย่างของคนดีที่ทำดีกันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยให้โลกได้รู้ว่า นี้แหละคนที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการสร้างความดีเพราะความดีนั้นชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณที่นั่งฟังถึงตรงนี้เนาะพรุ่งนี้มาเอาบุญกันตั้งแต่เช้าอย่ากันนั้นเลยรีบไปนอนหลับพักผ่อนกันแล้วจะได้ตื่นขึ้นมายังมีความสุขมาเอาบุญกันตั้งแต่เช้าในวันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้ก็พอสมควรแก่เวลาตั้งใจรับพรกันเนาะ ด้วยบุญบารมี ที่พวกเราได้สั่งสมมาดีแล้ว มหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกๆท่าน ก็ขอให้พวกเราทุกคน ได้รู้ชัดเห็นชัด ในสิ่งต่างๆที่เราได้ลงมือกระทำไว้ดีแล้ว ให้ภาพอันงดงามต่างๆเหล่านั้นปรากฏเป็นปกติ จนได้เห็นนิมิต ดิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของการเจริญสมาธิภาวนา ขอให้มีนิมิตเป็นองค์พระชัดใสสว่างติดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายเป็นปกติเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมกันเป็นประจำเช่นเดียวกัน ก็ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้เป็นต้นบุญให้เราเอาไปใช้สร้างบุญสร้างบารมีโดยสะดวกโดยง่ายดายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ตราบที่เราต้องการอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ เดินทางไปที่ไหนใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับรวมทั้งได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย แล้วเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาตินับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ ให้พวกเราได้บุญกันเยอะๆเนาะแล้วก็นึกทบทวนบุญที่เราได้ทำไว้ในดีแล้วในวันนี้ น้อมถวายแด่มหาปูชนียาจารย์ผู้ซึ่งเป็นที่รักและเคารพบูชาของพวกเราทุกคน ถวายแด่หลวงพ่อธรรมชโยผู้ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ยนะ แล้วก็ แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ด้วยให้เขาได้มีส่วนในบุญของเราด้วยเช่นเดียวกันคืนนี้ขอให้หลับอยู่ในอู่ทะเลบุญมีความสุขกันเยอะๆพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็ตื่นอยู่ในความสว่างตื่นอยู่ในอู่ทะเลบุญมีความสุขมากๆเช่นเดียวกันซีโลกไหนยังเป็นกลางวันอยู่ก็ขอมีความสุขมากๆแล้วพรุ่งนี้มาเอาบุญกันตั้งแต่เช้าสำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร